แอปบริหารคลินิก EazyClinic ครับ วันนี้จะมา แนะนำวิธีการ ดึงข้อมูลจาก Amed นะครับ โดยเฉพาะยิ่งข้อมูลในเรื่องของ ผู้รับบริการนะครับ เข้ามาสู่ตัวแอปบริหารคลินิกนะครับ ถ้าในระบบ manual แล้วในการเพิ่มบุคลากรเพิ่มผู้รับบริการเราก็จะทำการกด add แล้วก็ตรงผู้รับบริการเนี้ยเราต้องมากด new เป็นเคสเป็นเคสไปนะครับ รายละเอียด ก็จะมี พอสมควรนะครับ แต่ก็ ออกแบบมาให้คีย์หรือบันทึกเขาไม่ยากนะครับ แต่คราวนี้นะครับ ในกรณีที่เราต้องการเพิ่มเนี่ยเป็นจำนวนมากในครั้งเดียวในทีเดียวเนี่ย เพื่อประหยัดเวลานะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งผมจะแนะนำนี่คือในเรื่องของการ ดึงรายชื่อจากตัวโปรแกรม Amed เข้ามา โดยวิธีการดึงจะใช้วิธีการ Copy ข้อมูลจากตัว Amed นะครับ เข้ามาใส่ Excel ไว้ แล้วก็ส่งมาให้ผมทาง LINE นะครับ เพื่อที่จะ นำ import เอามา import เข้าให้ วิธีการนะครับก็จะเป็นหนึ่งในเรื่องของ ขั้นตอนแรกนะครับ เปิด Amed ขึ้นมานะครับ แล้วเข้ามาสู่เมนู ยืนยันรับบริการ ยืนยันการรับบริการตัวนี้ฮะ คลิกที่ยืนยันการรับบริการแล้วก็จะโชว์รายชื่อ ผู้รับบริการทั้งหมดนะครับ ทั้งนี้ให้เรากดนะครับ มันจะมีโชว์เนี่ยหนึ่งหน้าเนี่ยประมาณ 10 เคสนะครับ เราสามารถเพิ่มรายการให้มันโชว์1หน้าเนี่ย100รายชื่อได้ โดยที่มาที่ด้านล่าง แล้วกด 100 ครับ เพียงเท่านี้ครับ ตัวหน้า Amed เนี่ยเขาจะโชว์หน้าหนึ่งเนี่ยโชว์100รายชื่อเป็นแบบนี้ครับ คราวนี้วิธีการดึงนะฮะเราใช้วิธีการง่ายๆ คือการ Copy โดยวิธีการลากดำนะครับ ให้เราลากดำนะครับโดยเลือกลากตั้งแต่ด้านหน้าของเลขบัตรประชาชนนะครับ ลากดำอย่างนี้ลงมา ลากมาจนถึงรายชื่อสุดท้ายนะครับ จากนั้นกด Ctrl C หรือคลิกขวา Copy นะครับ Copy เนาะหลังจากนั้นให้เปิด Excel มาครับ เปิด Excel มา แล้วก็ กดวาง นะจะได้เป็นแบบนี้นะครับ นี่คือหน้าหนึ่ง นะครับ ถ้าเราให้บริการมาแล้ว 400 500 4 5 500 บริการ 500 ครั้ง เราก็ต้องทำอย่างเงี้ย5 ครั้ง เพราะครั้งละ5ครั้งละ100 visit นะครับ ถ้าคลินิกไหนมี การให้บริการเป็นพันก็ 10 ครั้งนะครับครั้งที่ 1 ผ่านไปนะครับ ต่อมา ให้เรามาเลือกแถวไหนมันจะมี 100 ครับ แถวที่ 100 มาคลิกที่แถวที่ 101 นะครับ เปิดตัว Amed มาอีกครั้ง Amed มาอีกครั้ง วิธีต่อไปก็คือให้เราคลิกที่หน้าถัดไป คลิกที่หน้าถัดไป นะครับ คลิกที่หน้าถัดไปมันจะแสดงว่า มันจะแสดงโชว์เนี่ย101ถึง200นะครับ เดี๋ยวรอนะฮะมาละ101ถึง200ตรงเนี้ย นะครับ นะทั้งนี้จริงๆแล้วเมื่อกี้ผมหลงคลิก แต่ตัวแถบลากดำมันยังจะอยู่นะฮะไอ้ลากดำมันจะอยู่ให้เราอยู่ ในการคลิก Copy ครั้ง2ครั้ง3ไปเนี่ยสมมติผมจะไปที่หน้า201 300เห็นไหมฮะ ตัวลากดำมันยังคงอยู่เราไม่ต้องไปลากดำใหม่เราแค่กด Ctrl C แล้วก็มากด Ctrl V ใส่ต่อแถวที่101ไปเลย นะครับ ถ้า เรา Copy แล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเป็นตัว ไม่ได้เป็นเหมือนตอนแรกนะมันจะเป็นไอตัวอักษรต่อกันอย่างเงี้ยเลยนะครับ ก็ให้เรา cancel ออกหรือกด Ctrl Z นะครับลอง Copy มาใหม่โดยที่ เหลือแถวสุดท้ายไว้ก็ได้ฮะ แล้ว Copy มาใหม่ ลองดูซิ เห็นไหมฮะ จากนั้นเราค่อยมา Copy อีกทีนึงเป็นแถวสุดท้าย Copy แถวสุดท้ายมาเพิ่ม ก็ อันนี้ฮะได้แล้ว ให้เรา Copy ทุกเคสทุกหน้านะครับ ถ้าทำย้อนหลังหลายๆเคสนะมันก็จะเยอะเยอะหน่อย นะถ้าเป็นคลินิกที่ท่านเพิ่งเปิดมาก็จะมีไม่เยอะนะครับ Copy เสร็จแล้วก็เซฟไฟล์แล้วก็ส่งมาให้ผมใน LINE นะครับผมจะได้ดำเนินการ add รายชื่อเนี่ยพวกนี้เข้าไปในตัวโปรแกรมให้ แต่อย่าลืมนะครับว่ารายชื่อท่านส่งมาเนี่ยสิ่งที่ผม add ให้ได้ก็คือนะครับ สิ่งที่ผม add ให้ได้ก็คือ เลขบัตรประชาชน นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ชื่อสกุลแค่นั้นครับ แค่นี้ก็ดีมากพอแล้วนะสำหรับบางท่านมีคนไข้นี่เป็นพันนะฮะก็ดีกว่าการไป add ทีละคนคีย์เลขบัตรประชาชนคีย์ชื่อแล้วคีย์เบอร์โทรศัพท์ นะครับก็ท่านไหนสนใจนำไปใช้งานก็ ทักเข้ามาได้นะครับ เรามีการดูแลตลอดการใช้งานนะครับมีการอัปเดตแบบฟอร์มที่จำเป็น ดูแลแก้ไขปัญหาการใช้งานให้ นะครับไม่ได้ซื้อโปรแกรมแล้วก็ปล่อยทิ้งเหมือนโปรแกรมใหญ่ๆเจ้าอื่นนะครับตัวนี้เรามี บุคลากรดูแลให้ นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ